รู้ไหมเรากำลังจะไปที่ไหน
ม่อนจองม่อนจองอ๋อ
มุลาอิเอ้ย คือจริงๆอะเรา plan ไว้อะว่าจะไปม่อนจองกัน แต่เกิดเหตุอุบิเหตุบางอย่างก็คือ ฟ้าฝนไม่เป็นใจ ฝนตกลงมาอย่างหนัก ก็อุทยานโทรมาบอกว่าเออไปไม่ได้แล้วนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ไปไม่ได้แล้วนะคะ แล้วพี่อะเอาของอะขึ้นรถตู้อะ
เออ
ก็คือกระเป๋าใบใหญ่มากแล้วก็แบกแบบคนขับรถตู้ก็คงมองแบบทุกคนในโรงงานตั้งแต่ประตูยามอะทักอะว่าแบบเออ
สนใจ
ไปไหนไปไหน ไอเราขากลับจะแบกขึ้นกับรถตู้มันก็แบบ
ไม่ได้
เสีย self เนาะเออเราก็เราหาแผนสองมาสรุปเรามาอยู่ที่
Mulayit
ไม่เป็นไรมาเหมือนกันเรา
ข้ามบ้านข้ามเมืองไปพม่าเลยจ้า
จากเชียงใหม่
สู่
สู่
ตาก
พม่า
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 แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเจออะไรบ้าง
เป็นไงล่ะยิงแอดมากเลยใช่ไหม
ก็คือไม่ได้เตรียมตัวก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ หัวหน้ากรุ๊ปเนาะ staff เขาบอกว่า โอเค ถ้าอย่างนั้นนะมีแผนสองมาที่นี่ไหมล่ะเออให้ราคาเดิม <laughs> แล้วก็โอ้มาไกลกว่าเดิมได้ราคาเดิม มันก็ต้องดีสิก็เออมาซะหน่อย อากาศตอนนี้ก็ประมาณ
ประมาณ 18 องศา
ไม่หนาวเนาะ
เออไม่หนาวเย็นแต่เย็นเย็นไม่ร้อน
Today raining Sunday raining
โอ้โห raining อีกแล้วกูไปไหนก็เจอฝน
ลางดีอีกแล้วจ้า
ก็คือตอนนี้เรากำลังนั่งรอรถ 4 wheel drive มารับเนาะ เราจะต้องนั่งรถ 4 wheel drive ไปประมาณกี่นาทีนะ
4-5 ชั่วโมง
ใช
4 ถึง
่
5 ชั่วโมงนะจ๊ะอยู่หลังกระบะ
อย่าใช้คำว่านาที
พอหลังจากที่เรานั่งรถ 4 wheel drive ขึ้นไป 4 ชั่วโมงปุ๊บ เราจะลงเสร็จแล้วเราจะต้องแบกกระเป๋าเอง แล้วก็เดินไปอีกประมาณ 1 กิโลเพื่อ
800ถึง1 โล
เออ800 ถึง 1 โลเพื่อ
ไปจุดกลางเต็นท์
ไปถึงลานกลางเต็นท์ซึ่งเขาบอกว่าลมน่าจะแรงไม่รู้ว่าเต็นท์เราจะรอดหรือเปล่า
รอดจ้า
ต้องรอดแหละ
เดี๋ยวช่วยกัน 6:17 นาทีอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นที่ที่ขึ้นรถที่ไม่ใช่สำนักสงฆ์
โอ้โห
แล้วเขาบอกว่ารถมารับ8 โมงสรุป รถมา8 โมง อาบน้ำไหม
งงนะ ไม่อาบนี่คือทริปน้ำไม่อาบ
เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวมาอาบน้ำเนาะ
ใช่
พอเราไม่ได้เตรียมตัวมาแล้วอะ
เราไม่ได้เตรียม เราไม่ได้เตรียมใจ
เหลือเวลา3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเราก็ไม่อาบ
มอเตอร์เวย์ทางออกเดี
รถเราคันนี้ นะ
เรากำลังเดินไปเพื่อข้ามน้ำข้ามทะเลแล้วค่อยไปขึ้นรถไม่ขึ้นทันที
ตมเกาหลีไหม เพราะว่า
เขาบอกว่าคือ
เพราะว่ารถมันจะหนัก
ใช่ มันต้องเดินลงน้ำด้วย โอ้โห สีเธอเด่นมาก
พี่ใส่เพลงอันนี้มาเนี่ย
ข้ามสะพาน อันนี้คือสะพานอะไรคะคุณมาร์ค
สะพานมิตรภาพไทยพม่า
สะพานมิตรภาพไทยพม่า
แห่งที่หนึ่ง
แห่งที่หนึ่งแห่งแรก อันนี้เป็นฝั่งบ้านเรา อันนี้น่าจะเป็นฝั่งพม่า
ยืนรอขึ้นรถกันเนี่ย
อันนี้สถานอยู่ตรงนี้
หรือเปล่า
เขาจะให้เราข้ามแดนไหมคะแรงงานผิดกฎหมายทั้งหลาย
ของอันทำหน่อยครับของทำหน่อยครับ
ว้าย
งานทำหน่อยค่ะ
รถมาแล้ว โอ้ยหนูเหมือนโจรเลยอะพี่มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
แม่มาตัดอ้อยค่ะ
ตอนนี้ไขมันกับกล้ามเนื้อเป็นมวลเดียวกันแล้วครับ
เรามาเข้าห้องน้ำแล้วเราก็เจอน้องหมู โอ้โห เดี๋ยวก็เมื่อยก้นเดี๋ยวก็เมื่อยแขนค่ะ มัน <laughs> รู้สึกอย่างเงี้ยตลอดทาง
ไม่มีแดดเลยอะ
อากาศดีมากแต่ว่าไม่มีแดดเลยแล้วก็อุณหภูมิน่าจะประมาณ20 องศา ขุนเขาแห่งศรัทธา ศรัทธาแรงมาก
วันนี้ เราทำให้เราได้รู้ว่า ความลำบากที่แลกมาด้วยความสวยงามนั้น มันช่างคุ้มค่าซะเหลือเกิน ในการมาทริปนี้
จุดพักรถที่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าแบบ
คนนั่ง
แล้วแต่เลยฮะ
เขามีที่ให้อาบ
นาเขาบอกแล้วแต่เลย
ล้างหน้าล้างตาไม่รู้จะล้างมาทำไม
ดูสิ
เดี๋ยวมันพัด
เหนื่อยมากเลยเหนื่อยโคตร
โอ๊ย เหนื่อยเออทำไมเหนื่อยวะ
ไว้ทำไม5 บาท
ระวังนะระวัง
มาแล้ว
ตอนนี้ทุกคนเริ่มท้อแล้วนะคะ ท้อแท้
ไม่รู้จะอยู่ท่าไหนนะตอนเนี้ย
อยากหยุดก็หยุดไม่ได้ ไม่อยากทำอะไรก็ต้องทำ มันบังคับทุกอย่างเลย
ถึงแล้ว
เริ่มเดินกัน เขาบอกว่าแค่800 เมตร
จริงหรือเปล่า
800 เมตร
แบบคนไทย
ชาวมงหรือชาวแมวหรือชาวไทยตอนนี้คือ ข้างบนเต็มแล้วนะ
เออจะมีที่กางเต็นท์ดีๆไหมนะ
ค่ะ
อ่ะแล้วคืนนี้ แบกกระเป๋าเองจ้า
ไป
ตอนเดินนี้ไม่ร้อนนะเย็นๆอุณหภูมิน่าจะ18เห็นจะได้ อาจจะต่ำกว่านั้น เราถูกเขย่ามาไงมันก็เลยร้อนนิดนึง ไม่มีแดด ไม่มีแดดคนนี้ happy
ใช่ แต่ว่า กระเป๋านี้ก็คือจะไม่
กระเป๋าหนักมาก
happy เท่าไหร่
คือยัดมาเต็มที่เลยคิดว่าจะต้องมีลูกแบกไปม่อนจองอะเนาะ
ใช่
แต่ปรากฏว่า หาบเองจ้า อุ้ยพี่ติน
อันนี้รับบทลูกหาบแล้วหนึ่ง
ลูกหาบค่ะ
โลเท่าไหร่คะ กิโลเท่าไหร่คะ
ไม่ได้คิดตังค์เลยค่ะแต่ตอนนี้เริ่มหนักแล้ว
มีมันสายยาวที่เป็นคาดบนกับสายยาวอ่ะ
ม่อนจองสองใจของเรา
โอ้ยหรือว่า
เดิน 5 โลมีลูกหาบเปลี่ยนมาเดินแค่
ม่อนจองสองใจ
โลเดียวแต่ไม่มีลูกหาบ
เริ่มเป็นภาระคนอื่นเขาแล้ว
ใคร
เริ่มสละแบบสละ ชีพกันทีละอย่างทีละอย่าง
หรอสละอะไรไปแล้วอะ
สละกระเป๋าให้เบล
จริงเหรอ <laughs> กระเป๋าใบเล็กเหรอ เบลหนักแค่49เองนะพี่ติน
อะไรคือใช่ไหม
น้ำหนักเบลไง
อ๋อ
49เองนะ ก็เห็นแล้วตรงนู้น จะปลาฉลาม
อินนี่เหรอ เออว่ะใช่
ฉลามแยกเขี้ยว
อ๋อมีคนมาวาดให้เนี่ย ปันมาตายเลย
โคตรเหนื่อย
คือ หมอกฟุ้งอีกแล้วอะมองไม่เห็นเลยเลย
เหนื่อยเพราะมีกระเป๋าบ้าข้างหลังเนี่ย หอบมาซะหมด หวังจะพึ่งเขา แล้วก็ไม่ได้พึ่ง ต้องหอบเองทั้งหมด เออมันปิวปะ ปิวไหม
น่าจะปิวนะพี่
ขอบคุณสำหรับ ความจริงใจ น่าจะปิวเนาะ น้องมาช่วยกลางเสร็จบอกว่าถ้าลมมาก็น่าจะปิว ได้อยู่กี่นาทีจะปิวอะ ได้อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงลมมาก็ไป อันนี้คือเสา แล้วมันก็ไม่ได้ปักลงมันแค่ตั้งไว้เฉยๆ ถ้าลมมาแรงๆฉันไปแน่
ให้ก็ได้เผื่อไม่อิ่ม
ผู้คนหิวโหยมีมากหนักหนาสงสารบรรดาเด็ก
หิวมาก
ตาดำๆ ฮึบ อาหารก็ต้องเป็นอาหารเจนะคะตอนนี้ ทุกคนกินอาหารเจ ตอนนี้กำลังเดินเล่นอยู่ข้างบน ตรงนี้ ขวามือก็คือเหวนะจริงๆเป็นเหว
แต่พอเราได้ขึ้นมาข้างบนแล้วเจอบรรยากาศอย่างนี้
เอาละเอา เว้นไกลจินเว้นไกลจิน
มันทำให้เราหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งจากที่เราเดินทางมาทั้งวัน
มีนักปรัชญาตามอยู่ข้างหลัง
ดูไว้ประมาณบรรยากาศแบบนี้
เขาคือใครนะ
เว้นไกลจินเว้นไกลจิน
คือสิ่งที่เราต้องการ
เบนไกจิน เจอเบนไกจินนะคะวันนี้
วันนี้เจอมีไก
เว้นไกลจัง
เบนทำไมกางเต็นท์ไกลจัง
เจอมีไกลจัง นี่แหละ
พญานาค
เขายังไม่หยุด
คือความสวยงามของความยากลำบากที่เราได้เจอ
นะ นี่แหละ
เขาเรียกว่าด้นสด
ที่นี่ถึงได้ชื่อว่าเป็นขุนเขาแห่งศรัทธา
ใช่แล้วแต่คำว่าขุนเขาแห่งศรัทธานั้น ยิ่งเราได้ตั้ง
เอาพูดไป
ไม่มองกล้องไม่มองกล้องไม่มองกล้อง
เต็นท์ได้ใกล้ เจดีย์มากเท่าไหร่ เราก็รู้สึกถึงความเป็นศรัทธาในเจดีย์นั้นมากเท่านั้น นี่แหละเขาถึงเรียกว่ามิตรภาพระหว่างเดินทาง
โอ้ ใกล้แล้วใกล้จะตะลุแล้วฉัน นู่น โอ้ยถ้าเกิดเราเห็นขวามือคงจะสวยเนาะ ไอ้ขวามือมันคงจะสวยใช่ไหมอะจริงๆอะถ้าเรามันฟ้าเปิด
ที่จริงมันเห็นเป็นเขา
เป็นอะไรคะ
ปวดขี้
หลังหินก้อนนี้ได้ไหม ดู
คือแบบ
คนดีจะไปตรงไหนอะ Mulayit ขาว ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ บาปสุดๆตอนนี้ เวลากี่โมงนะ บ่ายโมง48 นาทีนะคะ ท้องฟ้าปิดแบบสนิทเลย ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เช้าฟ้าอาจจะเปิดก็ได้ คนบาปมาแล้วนะคะคนบาปของทริปนี้ต้นตอของเรื่องทั้งหมด ก็คือเจ๊คนนี้ค่ะทริปแรกของเขา ทุกอย่างเละเทะ
ทริปแรกก็โดนแบกหาม10
คนนี้ด้วยมากับเขาครั้งแรกทุกอย่างเละเทะ
มาทัวร์ครั้งแรกเล่นแล้ว
อันนี้คือบรรยากาศ มันอากาศค่อนข้างหนาวนะ ถ้าเห็นนะชาวบ้านเขาจะ ผิงไฟกัน แต่ว่าเราเพิ่งเดินขึ้นมาก็เลยร้อนแล้วใส่เสื้ออย่างหนาเลยดูดิ เห็นไหม พี่มาร์ทควันออกปากให้เรานี่
ควันนั้นน่ะเหรอ จริงเหรอ
ออก เห็นปะ
ก็คือ
ต้องหายใจแล้วอม
ควันที่เขาต้มน้ำตอนนี้อยู่
ไม่ควันปากเรา
ไม่ควันจากปากเราแล้ว
ควันเป็นแบบนี้
หรือว่า อุ้ยจริงๆควันนี้
มีอะไรกินไหม
ร้อนมากค่ะ ร้อนมากค่ะ แล้วก็ แล้วก็หนาวมาก อยากขี้
ปวดฉี่มากแต่อยากขี้ ไปไหนคะคุณไว้
ไปไหว้พระธาตุอุ้ยน่าเหี้ยมาก ไหว้พระธาตุครับ
เราเป็นผู้หญิงเราต้องใส่ผ้าถุง ผ้าถุงนะคะ
ผ้าถุงสีม่วง เราเดินขึ้นไปไหว้พระธาตุแป๊บหนึ่ง
ไม่ต้องใส่อยู่เลย
แต่คือ ข้างบนก็น่าจะไม่เห็นวิวอะไร เพราะตอนนี้ฟ้าปิด
ขาลงได้
เมื่อกี้ไปไหว้ศาลข้างล่างมา ขอเขาแล้วว่า ขอให้พรุ่งนี้ฟ้าเปิดตอนเช้าอยากจะดูทัศนียภาพที่สวยงาม
อยากไปยืนแบบกลางภูเขาถ่ายรูป
หวังว่าท่านจะเมตตานะคะ เมตตาหน่อยนะคะ หนูอยากเห็น ตอนนี้ขาวไปหมด ขาวเหมือนหน้าเราเลย อันนี้เขามาเขียนไว้ เขียนว่าอะไรไม่รู้ เป็นภาษาพม่า เขาจะเขียนไว้แบบ ตามหินน่ะ จริงๆไม่ควรเขียนเนาะ เฮ้ย มีภาษาไทยว่ะ เมื่อกี้นะเขาสวนลงมาเขาบอกว่า ยิ่งสูงยิ่งมองไม่เห็นอะไรนะหนู แล้วหนูก็กำลังเดินขึ้นอย่างเหน็ดเหนื่อย หนูก็ท้อสิคะ แต่ว่าไม่เป็นไร มาแล้วก็ไปให้ถึงยอด ไปไหว้พระธาตุนะคะ อันนี้คือที่เราต้องขึ้นไป สูงอยู่เด้อ มองไม่เห็นอะไรเลย เห็นเป็นเงาครึ้มๆ เดินขึ้นมาไกลมากแล้วก็เหนื่อยมาก ฝากถึงเจมัดนะคะ นิดเดียวอะไรก่อน เหนื่อยมาก ไกลมากนะ แต่ถึงแล้ว ไม่อยากจะคิดว่าถ้าไม่ฟ้าไม่ปิดวิวจะสวยขนาดไหนอะ เห็นพระธาตุไหม พระธาตุ นี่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 อะไรเร็วตรงนี้ ในที่สุดก็มาถึงนะคะ